ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางธนวรรณกันการจนะนะคะเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรบ้านคลองสิบสามหรือฟาร์มจ่าทูลเดิมนะคะ กลุ่มนี้นะคะตั้งขึ้นมา ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นต้นมานะคะแต่ก่อนนี้ พืชสมุนไพรที่ปลูก พืชสมุนไพรที่กลุ่มปลูกตอนนี้ที่เป็นหลักๆเลยก็คือเพชรสังฆาตบัวบกนะคะแล้วก็มะระขี้นก ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมดนะคะหนึ่งร้อยสามสิบสี่ไร่ เป็นมีสมาชิกทั้งหมดที่ปลูกนะคะยี่สิบห้ารายนะคะ กลุ่มเรานะคะใช้ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ที่มีส่วนร่วมนะคะหรือ เอส ที จี เอส พี จี เอส นะคะกลุ่มนี้แต่ก่อนนี้นะคะปลูกแล้วก็แปรรูปเองโดยที่ไม่มีเครื่องจักรไม่มีเครื่องมืออย่างสมมุติว่ามะระขี้นกนะคะหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยเราหั่นไปใช้คนหั่นประมาณสามคนโดยใช้มือนะคะกว่าจะเสร็จก็สามวันแล้วมะระขี้นกเป็นพืชที่สุกง่าย ในขณะที่เราหั่นไปเนี่ยมันก็จะเหลืองไปคือสูญเสียไปเรื่อยๆทุกๆวันนะคะสรุปแล้วเนี่ยไม่มีกำไรเลยค่ะ
นะครับ ปีนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ภูมิอากาศมันเปลี่ยนแปลงมากๆเลย นะ แดดไม่มี อีกวันหนึ่งแดดมากไป เสียหายหมดนะครับก็เลยจำเป็นต้องสร้างเครื่องนี้ขึ้นมา ช่วยกันออกแบบ ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะฮะขบวนการทั้งหมดเพื่อให้ ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น
อาจารย์ที่มาทำงาน เครื่องจักรเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ทำแค่เครื่องจักรเดียวเพราะหลักๆคือต้องสอนนักเรียน นะครับเพียงแต่ว่างานบริการชุมชนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อาจารย์ในวิไลอาจารย์มหาลัย นะครับประเทศนี้คือต้องการให้ ชุมชนเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้น
อย่างที่เรารู้กันแต่ก่อนเราล้างสมุนไพรโดยใช้มือ มันเสียเวลาและก็คุณภาพของสินค้าจะไม่ทั่วถึงเพราะว่าเราล้างด้วยมือ เราจึงประดิษฐ์เครื่องนี้ขึ้นมา
อ่าเราเอาสมุนไพรอะค่ะใส่ถุงตะข่าย มัดกับหัวแกนตรงนี้ค่ะเติมน้ำค่ะอ่าสมุนไพรที่อยู่ในถุงอ่ะมันจะไม่แตกกระจายออกมาแล้วก็ ไม่เสียหายด้วยค่ะ
อันนี้ตั้งหกสิบไปแล้วก็กด
กดเซต
กดเซตอีกรอบนะครับมันจะไม่กระพริบแล้วเครื่องมันจะทำงาน จนกว่ามันถึงหกสิบนะครับไม่ค่อยตัดนะครับแล้วเครื่องมันจะคงที่อยู่ที่ประมาณหกสิบครับ
ผมอาจารย์เปรมนะครับ ดรเปรมศักดิ์คงพลอยจากคณะอุตสาหกรรมเกษตรที่พระนครเหนือแล้วก็วันนี้มากับทีมงานขออนุญาตแนะนำก็จะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกียรตินันท์กิติพงศ์พิทยาครับวันนี้อาจารย์เนี่ย พาทีมงานเนี่ยมาให้ความรู้ นะครับได้รับการติดต่อจากอาจารย์นรินทร์ว่าเรามีโปรเจกต์นี่ชื่อโปรเจกต์นี้เลยเนาะเนี่ย เทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพการสกัดสมุนไพรเพื่อยกระดับสู่การผลิตเชิงพาณิชย์นะครับภายใต้โครงการนวัตกรรมสู่การพัฒนาสังคมนะครับของอุทยานวิทยาศาสตร์แห่งชาติภาคตะวันออกที่มอบูนะครับอาจารย์ก็อยู่ที่พระนครเหนือนะครับที่ปราจีนก็ไม่ใช่มหาวิทยาลัยเดียวกันกับมบูรพาแต่ก็เราก็อยู่ภาคตะวันออกเหมือนกันก็เป็นเครือข่ายกันอธิบดีอธิบดีกรมการแพทย์ทางเลือกนะครับมาที่นี่มามาเยี่ยมที่นี่แล้วก็พอดีได้ไปได้ไปเดินดูของใบบัวบกของแม่วันด้วยนั่นก็ทางนั้นอาจารย์สัญญากับกับพี่วันเนี่ยอยู่อยู่ตรงนั้นนะครับก็คุยกับอาจารย์นรินทร์ว่างั้นเราน่าจะเลือกใบบัวบกมาทำกิจกรรมนี้ไหมนี่เป็นที่ไปที่มานะครับ ยกตัวอย่างอาจารย์ยกตัวอย่างมีหม้อ ใส่กระเจี๊ยบลงไปเราใส่อะไรลงไปอีกเยอะๆน้ำน้ำนี่เขาเรียกตัวทำละลาย กระเจี๊ยบเขาเรียกตัวถูกละลาย ตัวทำละลายคือตัวที่เติมเยอะๆพอพอต้มเสร็จแล้วต้องให้ความร้อนให้ไฟไหม ให้ไฟให้ไปเรื่อยๆ จะสังเกตสีแดงๆจะออกจากกระเจี๊ยบออกมาในในน้ำแล้วเรากินกระเจี๊ยบไหมไม่เรากินอะไรน้ำดังนั้นจะได้น้ำเฉยๆจะแยกออกจากของแข็งต้องทำยังไง กรองใช่ไหมปกติกรองด้วยอะไร อ่าผ้าขาวบางถูกต้อง นะครับมีตู้อบมีตู้ที่สกัดนะครับเดี๋ยวจะให้พาน้องสกัดแล้วก็ในส่วนตรงนี้สกัดเสร็จแล้วนะครับได้ผงเสร็จแล้วมาติดสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์เนี่ยอาจารย์ทำไว้ให้ทำให้ชุมชนเนี่ยทำแล้วเรียบร้อยติดเลข โอท็อป เรียบร้อยแต่ว่าวันนี้จะให้ทำเป็นซองเล็ก
ประโยชน์จากโครงการของม.บูรพานี้นะคะจะทำให้กลุ่ม เพิ่มผลผลิตด้านผลิตภัณฑ์นะคะจากบัวบกขึ้นมาโดยที่ที่เราปลูกเยอะนะคะแล้วก็มาทำเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่ามากขึ้นโดยที่ทางกลุ่มนะคะก็ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาวันนี้ก็มีสอง สอง สองรสชาตินะคะมีบัวบกผงชงผงชงดื่มจากสารสกัดบัวบกนะคะรสองุ่นแล้วก็รสรสดั้งเดิมนะคะตอนนี้เราก็มีที่ขายนะคะที่จำหน่ายคือโรงพยาบาล โรงพยาบาล สาธารณสุขแล้วก็โรงพยาบาลแพทย์แผนไทยของจังหวัดสระแก้วค่ะแล้วก็จากกลุ่มต่างๆนะคะ ของวิสาหกิจค่ะ แล้วก็ตลาดออนไลน์ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณอุทยาน วิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกนะคะมหาลัยม.บูรพาค่ะ